กูออกตัดเลือดคนเดียวอ่ะกูท้อเลย เลือดคนเดียวเหรอเกินไปเปล่าเกมเฮ้ย Welcome อย่าโยนเกมได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อน รับทุกคนเข้าสู่ช่อง ไอพีเด็กกันอีกเช่นเคย อุ้ยตายกันยับเลยเออ หมอทอดก็โดนเออ เฮ้ยแล้วเป็นเฮียอะไรปลาดอกว่าวอีกแล้วเกมเกมต้องบักแน่ๆกูดูทรงแล้ว พระเจ้า
สวัสดีครับ
โอ้ไอเชี่ยมีอันตีอีกกูจะหลุดกูจะบ้าตายเกมต้องบักแน่ๆ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
อะไรอะ อะไรอะ ป่าบนเชี่ยอะไรเพื่อนกูอยู่นี่แล้ว กูอยู่นี่แล้วมาท้อมาดิ
เตรียมพร้อมนะเจ้าทึ่ง
มาดิมันก็มาดิ มันก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ไปไรเชี่ยเจอกันเพื่อน ถอย อย่าตี นายไปตีทำไมโอ้โหกูไม่เอาตีเลยกูโลเพื่อนก็จะไปตีมังกรอีก วัซัมเหมนวัซันโก ใครอดใจไหวอะช็อตเนี้ย เฮียเสียบัฟแม่งจบละปวดหัวอันติเบ้าเขาเรียกว่าอันตีหนีครับไม่เคยอันติเบ้าครับผมอันตีหนีตลอดบอกแค่นั้นแหละ กูเม้มปากละ เอาเอาเอาลำดิลำดิเออลำดิลำดิอุ้ย อุ้ย พี่มาน้องบนอะ ยังไง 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 นี่ไง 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 เฮ้ยมันหลบดอกได้ไงนี่ไงหลบดอกเหรอหลบดอกเหรอก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิก็มาดิหลบดอกเหรอ กูว่ามีคนโดนโซมกูดูทรงเฮ้ยเฮ้ยแย่ อะไรอ่ะ What are you kidding me? What are you kidding me? ไหวไหวเกมนี้ไหว ไหวไหวเกมนี้เดี๋ยวผมจัดการเองเกมเนี้ยคุณไม่ต้องห่วงเกมนี้เดี๋ยวพวกผมจะจัดการเองทุกคนเย็นเย็นเอาไว้ เดี๋ยวพี่จะจัดการเองน้องๆกูขอเลิกหลอนก่อนตอนเนี้ยกูก็หลอนเหมือนกัน ใจเย็นเดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่ว่าเกมนี้พี่มาน้องเล่น ใส่เลยใส่ ใส่ กูมาแล้วเจ๊ เออ สุดยอด แค่นั้นแหละ ใครมันโจทย์ แล้วมึงปาไปไหนอะ แล้วมึงปาไปไหนอะไอ้เหี้ย โอ้โหกูงงไอ้สัส ปากันไปไหนอะ กูงงกูไม่เข้าใจ แต่จิตนา เฮ้ยกลางกลางสวยสวยอย่างนี้ใครสวย เฮ้ยสวยจริงสวยจริงสวยจริง เฮ้ย โอ้ยเกมไม่ซ่า ไม่ใช่เกมหรอกกูเลยไอ้เหี้ยไม่เล่นออโต้เลย เอ้ยไหวป่าวะเกมเนี้ย เฮ้ยสวยดิอย่างงี้ก็หวานๆดิ เฮ้ยเดนมาไหมอ่ะ นายมาเฮ้ยเอลสูอยู่ เฮ้ยกูปาดอกไม่โดนอีกแล้ว เอ้ โอ้ย เฮ้ยทำไมกูฆ่าไม่ได้วะโอ้เกมเอี้ย florentino ตัวกระจอกไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว ตัวอะไรก็ไม่รู้คาเทนก็ไม่ได้ โอ้ ปวดหัวว่าเอาตรงเกมต้องบักแน่ๆผมดูทรงแล้วเอาจริง โอ้ยเกมบักแน่ๆเฮ้ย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  อะไรอะและอะไรและอะไรและอะไรสีเดียว สีเดียว โอ้ยัดเมปลาดอกว่าวอีกแล้ว ทำไมปลาดอกว่าวอีกแล้วอีกตัวกระจอกทุกคนอย่าไปเล่นมันเฟรนไหนเฮีย ไปไป ไม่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  ไหวไหวไหวเราไหวเราไหวเพื่อนเราไหวเราไหวเรา
ขี้ออกแล้ว ขี้จะออกแล้วเหรอ
กูไม่ไหว สวยแล้วมึง ไอ้เหี้ย เอลสูคนแรง ชิบหายแล้ว ตีป้อมดิเย็ดเหมรออะไรอ่ะไม่มีใครอดใจไหวหรอกผมบอกให้
ตีป้อมไอ้เวนเย็ดแม่
ตีป้อมดิเย็ดเหมต้องตีป้อมนะเย็ดเหมนะ สวยเพื่อนมา อ้าวใครซวยอ่ะอ้าวอย่างนี้ใครซวยเทว เทว ไม่เทวไอ้เหี้ยเทวลำหน้าเทวมึงถอยดิ
เดี๋ยวถอย
เทวไอ้เหี้ยตีป้อมกูให้มอทอตีไม่ใช่มึงเขื่อยเอ้ยเทวไอ้สัตว์เอ้ยพอๆกันเลยไอ้เหี้ย
เอว
สวยจริงสวยจริงสวยจริง แล้วมึงจะหนีไปไหนอะ แล้วมึงจะหนีไปไหนแล้วมึงจะหนีไปไหน ตีป้อมดิยัดเมตีป้อมดิยัดเม ไม่มีใครอดใจไหวหรอกผมบอกให้
ตีป้อมไอ้เวนเอ็ดแม่
ตายกันหมดไอ้สัตว์ทีมกูเหี้ย ตายกันหมด และอะไรอ่ะ และอะไรอ่ะ และอะไรอ่ะเฮ้ยนายลงเลยเหรอเฮียลงเร็วจัดเลยวะเฮียใครไหวอ่ะผมถามแค่นั้นเลย ใครไหวอ่ะอย่าเพิ่งตายกันหมดเดี๋ยวกูขอละ ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเทวรอเทวเพื่อนมึงรอเทวก่อนมึงรอเทวก่อนเฮ้ย ตีป้อมดิยัดเมตีป้อมดิยัดเม โอ้ยมอทอกระโดดใส่เทนี้กูท้อเลย อูดีว่าเพื่อนเทวเกิดอยู่ไอ้เหี้ย ไม่ไหวเลยตึงไปเปล่าตึงเกินเกมเนี้ยแล้วคือแบบมีกูออกตัดเลือดคนเดียวเหรอกูถามแค่เนี้ยมีกูออกตัดเลือดคนเดียวเหรอเกินไปเปล่าเกมเฮ้ยตัดเลือดดิ เฮ้ยไอตีป้อมยัดแหมมึงไม่ออกตัดเลือดวะเพื่อน นี่เล่นรัวๆเลยนะเพื่อนทีมมันน่ะ
ไม่ออก
เหี้ยไอสัตว์เด้งเลือดสามตัวมีกูออกตัดเลือดอยู่คนเดียวทีมใหม่ทีมโอ้ my god เกมต้องบักแน่ๆกูดูทรงแล้ว กูก็ว่าอยู่ทำไมมันถึกจังวะไอ้ เทวไอ้ยี่นี่ก็หลุดเดี่ยวโรนัลดินโญ่เนี่ยโอ้มึงเป็นอะไรเนี่ยมึง เอฟ ซี โรนัลดินโญ่โรนัลโดเหรอฮะหรือยังไง เอฟ ซี กันหรอหรือยังไงกันฮะน้องๆหนูๆยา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 โอ้ตายตายตายเฮ้ยแล้วมึงยืนนิ่งไหมอ่ะกูช่วยไม่ได้แล้วกูบอกก่อนกูตายแล้ว เฮ้ยเกมต้องมาแน่ๆเลยกูดูทรงแล้วตัดลงตัดเลือดไม่ออกออกดาบแดง อ่าตายเรียบร้อยนี่อ่ะตัดเลือดไม่ออกไอสัตว์ออกดาบแดง
หนึ่งพันคนดูต้องมาแล้ววันนี้
โอ้ย แล้วทำไมเพื่อนไม่ออกตัดเลือดกันเพื่อนทำไมไม่ออกตัดเลือดมันจะสู้ได้ไหม แหลงไทยไม่ออกตัดเลือดจะสู้ได้ไหมเพื่อน อ่า เฮ้ยตัดเลือดไม่ออกไอ้เหี้ยตัดเลือดไม่ออกตัดเลือดไม่ออกโอ้ย ฮ่า
สมน้ำหน้า
ไอ้เหี้ยตัดเลือดไม่ออกไอ้สัตว์ ทำไมพวกมึงไม่ออกตัดเลือดวะไอ้เหี้ยมึงเจอตัวเด้งเลือดตั้งเยอะแยะไม่ออกมีกูออกอยู่คนเดียวตัดเลือดกูถามจริง สมองสมองพวกมึงนี่แม่งสุดยอดเลยโดยเฉพาะไอ้มอทอนนะกูด่ามึงเป็นพิเศษแค่นั้นแหละ Commander welcome Welcome เวกเอ้ยตัดลงตัดเลือดไม่ออก เจอฮีโร่แบบนี้ไม่ออกตัดเลือดแต่ออกดาบแดงวัดสั้นแมนวัดสั้นเกิร์ลยอดไปเลยน้องๆหนูๆอย่าไปทำตามนะครับฮัลโหล แม่งเด้งเลือดรัวๆกูจะบ้าตาย damage สามสิบหกเปอร์เซ็นต์วัดสั้น ให้ตายเถอะลูบินใครจะไปไหวอะกูไม่ไหวแล้วหนึ่งแค่นั้นแหละมึงไหวก็เอาไปก่อนเลย